จากการที่มีสถานการณ์บริเวณแนวชายแดน ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาทางสำนักงานแห่งชาติได้ ดำเนินการตามแผน พิทักษ์ส่วนหลังนะครับโดยมีการดูแลความสงบเรียบร้อยของพี่น้องประชาชน ดูแลในเรื่องของการอพยพและก็ดูแลทรัพย์สินบ้านเรือนที่พี่น้องประชาชนได้อพยพไปสู่ในจุดที่ปลอดภัย ทางสำนักงานแห่งชาติโดยท่านผบ.ตร.ได้กำชับ ในเรื่องของการยกระดับ ให้หัวหน้าสถานีตำรวจตำรวจทุกนายนะครับแล้วก็ควบคุมกำกับดูแลโดยบก.และบช.ทุกพื้นที่ ให้ติดตามนะครับแล้วก็หาข่าว ในเรื่องของในช่วงนี้จะมีอยู่สองส่วนในเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดีย ในการบิดเบือนข้อมูล ในการหลอกลวงในเรื่องของการรับบริจาคหรือให้ข้อมูลอันเป็นเท็จเพื่อนำประโยชน์เข้าสู่ตนเอง และในเรื่องโซเชียลมีเดียในการยุยงปลุกปั่น ก่อให้เกิดความบาดหมางเพราะสืบเนื่องจาก ประเทศเพื่อนบ้านนะครับชาวกัมพูชาได้เข้ามาทำงานในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก แล้วอาจจะมีบางคนที่ได้รับข้อมูลแล้วก็มีความเห็นในเรื่องของการที่จะต้องอาจจะมีการยุยงปลุกปั่นให้เกิดการเกลียดชังมีการทำร้ายซึ่งกันและกัน Fake News ในเรื่องต่างๆนั้นสิ่งที่เราปฏิบัติมันมีประจำอยู่แล้วแต่ช่วงนี้เนี่ยจะเพิ่มในเรื่องของการมีสถานการณ์แล้วก็ในการแบ่งเป็นสองอย่างก็คือหาประโยชน์ในเรื่องการรับบริจาคในเรื่องของการ บริจาคสิ่งของต่างๆเพื่อเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองกับเรื่องที่ปลุกปั่นก่อให้เกิดความรุนแรงเนี่ยเราเน้นเป็นพิเศษสองเรื่องที่จะต้องดำเนินการนะครับทางตำรวจเราได้ปฏิบัติการ ตาม แผนนะครับที่ได้รับมอบหมายประกอบด้วยเรื่องของนโยบายของรัฐบาล และประสานงานกับทางฝั่งทหารโดยตลอดโดยมีการร่วมเข้าร่วมประชุมไม่ว่าจะเป็นสภาความมั่นคง หรือกองกำลังในพื้นที่เพื่อได้มีการออกแผนปฏิบัติในส่วนของตำรวจในการพิทักษ์ส่วนหลังก็คือดูแลพื้นที่ส่วนหลังทั้งหมดในเรื่องของความสงบเรียบร้อยส่วนในพื้นที่ส่วนหน้านั้นทหารจะเป็นผู้รับผิดชอบรวมกับของตชด.บางหน่วยที่จะขึ้นยุทธการและปฏิบัติงานร่วมกับทางทหารซึ่งหากได้รับการร้องขอทุกพื้นที่ทางตำรวจก็พร้อมที่จะสนับสนุนในการปฏิบัตินะครับให้สอดคล้องต้องกันทั้งประเทศ